ข้อความอะไรที่เขาอยากจะส่งถึงคุณ อย่างอแงนะตัวเอง รักนะ ที่รัก เหนื่อยไหมคะ รู้สึกว่าเธอตอนนี้น่ะ ไม่ค่อยจะสนใจเขาเลยนะ สนใจแต่ตัวตนเอง ได้โปรดล่ะ อย่าไปจากชีวิตเขาเลยนะ เศร้าจัง อย่าเย็นชาใส่ฉันสิ ที่รัก รู้ไหม ฉันน่ะ แคร์เธอมากนะ ที่รัก อย่างงอนเขาเลยนะ เรามาดีกันนะคะ